สวัสดีครับวันนี้พี่เนชาจะมาท่องแม่สุดคูณนะครับแม่สองถึงแม่สิบสองนะครับถ้าท่องได้เดี๋ยวพ่อพาจะพาไปดูควายนะไปไหมโอเคไหมพร้อมไหมไปค่ะโอเควันทูจีสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกแล้วก็สิบแปดสองสิบยี่สิบสองสิบยี่สิบสองสองสองยี่สิบ สามหนึ่งสามสามสองเป็นหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสามเก้ายี่สิบเอ็ดสามสี่ป็สามสิบสองยี่สบเป็สามเป็นสามเลยสามเป็นสามสิบหกสี่หนึ่งสี่สี่สองเป็นแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่เจ็ดยี่แปดสี่แปดสามสองสี่เก้าสามหกสี่สี่เป็นสี่สิบสี่เป็นสี่สิบสี่สี่เป็นสี่แปดห้าหนึ่งห้าห้าสองเป็น สิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายิมห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่ห้าห้าสิบไม่ห้าสิบห้าเจ็ดเบ้ไม่ห้าสิบห้าห้าสองไม่หกสิบหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่สิบหกห้าสามสิบหกหกสามยี่หกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่แปดหกเก้าสิบสี่หกสิบไม่หกสิบหกคสิบเอไมหกสิบหกคนสามเจ็ดสิบสอง

แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสาม8ี่สี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกเจ็สี่แปดก้เจปดสิบแปดสิบปดสิบปสิปด้าสบหกเหนึ่งเกก็สแปก็สามเกสี่สามหกเก้าห้าสี่ห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ดหสามเก้แปดดสองเก้าก็แปดสเก้าสิบเก้าก้สิบปเกเก้าก็สเป็นหนึ่งร้อแปด ิบหนึ่งสิบสิบสองยี่ยี่สิบสิบสามสามสิบสี่สี่สี่สิบสิบห้าห้าสิบสิบหกหกสิบสิบเจ็ดเจ็ดสิบสิบแปดแปดสิบสิบเก้าเก้าสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสองยี่สิบสองสิบเอ็ดสามสามสามสิบเอ็ดสี่สี่สี่สิบเอ็ดห้าห้าห้าสิบเอ็ดหก สิบเอ็ดหกหกสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดแปลแปลแปลสิบเอ็ดเก้าเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบสองเป็นสองร้อยสามสิบสองสิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบสิบสองหกเจ็ดสิบสองสิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองแปด เป็นเก้าสิบหกสิบสองก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสามเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่